ยังอยาก
กินธรรมดาโลกไม่จำฮะมันต้องกินแบบนี้ฮะ นี่เลยครับความซนของเจ้าหนูมิกกี้ดูครับ ดู วิธีกินข้าวดูครับ
ไม่เอาลูกไม่เอา มามัมเร็วมามัมเร็ว
กินธรรมดาโลกไม่จำหม่ำมัมเร็ว หม่ำมัมให้หมดเลย
ไหนไดโนเสาร์กินยังไงไดโนเสาร์กินยังไง ไดโนเสาร์กินยังไง
โอ้ยวิธีกินข้าวของเขา
ผักทอดไหมลูกอ้าวผักทอด
ผักทอดครับผักทอด
เอาไหมอิ่มยัง
กินธรรมดาโลกไม่จำ นี่ครับกินผักทอด เละฮะเละเละทุกวัน เละจริงๆ